สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันนะคะ เอาละค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ เราจะมาเรียนภาษาไทยนะคะ เอาละค่ะ เปิดหน้า สามสิบสี่ มีสามนำสี่นะคะ เป็นเลขไทย คำสั่งเขาบอกว่าเขียนพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ แยกลงตามช่อง และฝึกอ่าน เรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเขียนนะคะ นอหนูสระเอา นอเอาเนาไม้เอก เน่า เลื่อนลงมานะคะ ชอช้างสระเอา ชอเอาเชาไม้โท เช้า แสดงว่าวันนี้เราเรียนสระเอากันนะคะ ทอทหารสระเอา ทอเอาเทา ต่อไป ลอลิงสระเอา ลอเอาเราไม้โทล้าว เลื่อนลงมานะคะ หอหีบสระเอา หอเอาเหาไม้เอก เห่า ต่อไป ปอปลาสระเอา ปอเอาเป่าไม้เอก เป่า เลื่อนลงมาลูก กอไก่สระเอา กอเอาเกาไม้โทเก้า คำสุดท้ายแล้วนะคะ สอเสือสระเอา สอเอาเสา ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ เขาให้แยกคำ แยกสระ แยกพยัญชนะ แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ เด็กๆดูนะคะ คำแรก คำว่าเน่า เราก็มาดูพยัญชนะคือนหนู สระอะไรคะ สระเอา นะคะ นี่สระเอารูปร่าง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ สระเอา วรรณยุกต์มีไหม มี ไม้เอก เด็กๆก็เขียนไม้เอกลงไปนะคะ บรรทัดแรกเขาทำตัวอย่างให้เด็กๆดู ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ อ่า คุณครูหวังว่าเด็กๆทำได้นะคะ เอาละค่ะ แค่นี้นะคะลูก แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ